และแล้วนะครับเราก็จะไม่ได้เห็นตัวละครของผมแต่งตัวแบบนี้อีกแล้วนะครับถึงเวลาแล้วแหละครับที่เราจะต้องเปลี่ยนมันสักที ในที่สุดนะครับวันนี้มันก็มาถึงสักทีนะเอาจริงๆเนี่ยผมรอที่จะทำคอนเทนต์นี้มานานมากๆแล้วนะครับแต่ไม่มีโอกาสได้ทำสักทีนะแต่ว่าวันนี้ก็ได้ทำแล้วนะ <laughs> ตื่นเต้นวันนี้เนี่ยเราจะมาเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวของตัวละครผมใน Roblox กันนะฮะเอาให้แบบเปลี่ยนทีเนี่ยจำไม่ได้เลยอะก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมมีสตรีมทุกวันที่ Nimo TV นะครับเริ่มตั้งแต่เวลา2ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมจะสตรีมเกม Roblox Roblox และก็ Roblox นะครับผมอย่าลืมเข้าไปดูกันนะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย แต่เอาจริงมันก็ไม่ได้แย่นะครับเพื่อนๆดูสิฮะผมว่ามันโอเคนะผมว่ามันเป็นการแต่งตัวที่แม่งลงตัวมากๆเด็กๆแม่งจำการแต่งตัวแบบนี้ได้เลยเว้ยไอ้เหี้ยแม่งมันต้องเป็นไอ้ลิกแน่นอนอะไรเงี้ยแต่นะฮะสาเหตุที่ผมจะต้องมาเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวเนี่ยนะผมก็เพราะว่า ผมโดนดูถูกครับเพื่อนๆไอ้กากเอ้ยมึงใส่ของฟรีเนี่ยกูไม่เล่นกับมึงหรอกแต่งตัวเนี่ยมึงยังใช้ของฟรีอยู่เลยมึงคงเล่นไม่เก่งหรอกมั้งคงไม่มีของดีๆในเกมหรอกเนี่ยแบบเนี้ยกูไม่เล่นด้วยดีกว่าผมมาโดนดูถูกแบบนี้มาเสมอเลยเว้ยเวลาผมไปเล่นเซิร์ฟรวมอะไรแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเกมอะไรก็ตามนะครับเข้าไปเนี่ยผมจะโดนดูถูกแบบนี้เสมอเลยเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่า กูล้อเล่นครับ ไอ้ที่กูพูดมาทั้งหมด กูไม่เคยโดนฮะแต่มันมีจริงนะไอ้พวกเนี้ยนะครับที่แม่งชอบดูถูกคนอื่นจากการแต่งตัวเนี่ยเป็นอะไรกันฮะแกกล้ามาดูถูกคนที่ใช้ของฟรีอย่างนั้นเหรอตบแม่งเลยแต่ว่านะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวของตัวผมสักทีนะครับด้วย 6,000 ก็เฮียแล้วนะฮะแม่ง 5,900 เฮียหายไปไหนร้อยนึงวะ อ๋อกูไปซื้อเซิร์ฟวี map ส้นตีนอะไรสักอย่างนี่แหละเอาจริงเนี่ยผมมีภาพอยู่ในหัวอยู่แล้วนะครับว่าผมจะแต่งออกมายังไงนะครับผมว่าเพื่อนๆต้องชอบมันมากเลยนะถึงเวลาบอกลาเจ้าริกในโฉมนี้สักทีสินะลาก่อนนะเพื่อนรัก เราจะคิดถึงนายมาเรามาเริ่มกันเลยผมบอกได้เลยว่า 5,900 Robux นี้นะครับจะเปลี่ยนตัวละครของผมไปตลอดกาลก็ไม่ตลอดหรอกอนาคตก็อาจจะมาเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งก็ได้ มาเริ่มกันที่แว่นเลยดีกว่านะครับคือผมเบื่อแว่นอันเดิมแล้วไอ้เหี้ยมันดูเชยอะผมอยากได้อะไรที่มัน cool ๆอะครับเนี่ยอะมึง cool พอยังไงเหี้ย cool จนแม่งน้ำแข็งเกาะแล้วเนี่ยเย็นสะใจเลยไหมล่ะมึงไหนลองใส่สินอ ดูดีมีสกุลเหี้ยแม่ง cool จริงว่ะ <laughs> Buy now กระเป๋าเบาเลยว่ะเรามาต่อกันด้วยตุ้มหูดีกว่า นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นการเพิ่มลุค bad boy ไปให้พี่แกหน่อยนะไหนลองดูสิแน่ โอ้โหสมก็เป็นชายชาตรีกดซื้อไป <laughs> สะดุ้งอีกแล้วแม่แล้วด้วยความที่เรารวยมากนะฮะอารมณ์แบบต้องใช้ตังค์ตลอดเวลาเราก็เลยต้องแบกตังค์เราเอาไว้ข้างหลังไงก็จะได้ไม่ต้องยุ่งยากนะครับอ๋อจะใช้ตังค์ใช่ป่ะหยิบจากหลังมาจ่ายได้เลยเฮียอันนี้มันต้องพรีเมียมถึงจะซื้อได้หรือเปล่าวะอ๋อไม่คือถ้ามันเป็นพรีเมียมมันจะลดราคาป่ะสรุปกูซื้อได้ไหมเนี่ยอ่ะกูกดซื้อไปซื้อ ได้ว่ะ แพงที่ผายเฮียมีเงินแล้วใช่ไหมเราก็ต้องมีทองสิวะนี่ แหมถ้าเงินเราไม่พอเนี่ยงั้นมึงก็เอาทองแท่งกูไปเลยละกันนะโอ้นี่ดูสิแม่งมาเป็นแท่งเลยกดซื้อไปอ้าว เฮีย Robux กูเหลือ432เชี่ยเลขสวยได้สัตว์เฮ้ยอันนี้กูไม่ได้วางแผนมาก่อนนะเนี่ยเฮ้ยเลขมันจบสวยเกินไปวะเนี่ยโอ้แล้ว Robux แค่นี้ผมจะซื้ออะไรได้อะ ไม่นะกูยังแต่งตัวได้ไม่ถึงไหนเลยมึงเอา Robux กูคืนมา แม่กูคงจะโง่มากเลยนะจะมาทำคลิปแต่งตัวทั้งทีเนี่ยแต่เสือกดันเติม Robux มาไม่พอเนี่ยนะคือที่ผมบอกว่าผมจะเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวตัวละครผมเนี่ย จริงๆตอนแรกผมก็กะไว้ว่ากูจะเปลี่ยนแค่นี้แหละแค่นี้จริงๆ อ้าว ไอเฮียเดี๋ยวนะมันอยู่ใน accessory ส่วนเดียวกันมันใส่ทับกันไม่ได้อะเอ้าทำไมเด็กใน stream กูบอกว่าใส่ทับกันได้วะเอาชิบหายเอ้ยแล้วกูซื้อมึงมาทำไมวะเนี่ยแม่แล้วด้วยความที่เรารวยมากนะฮะอารมณ์แบบต้องใช้ตังค์ตลอดเวลาเราก็เลยต้องแบกตังค์เราเอาไว้ข้างหลังไง จริงๆมันทำได้นะครับก็พิมพ์บอกผมหน่อยนะผมไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่นะนี่นะฮะนี่ก็จะคือรูปแบบ final ตัวละครของเรานั่นเองนะฮะอย่างที่บอกไปนะฮะคือกูก็ตั้งใจจะแต่งตัวแค่นี้แหละแค่นี้จริงๆคือจริงๆอ่ะผมแม่งชอบ character ตัวของผมอยู่แล้วเว้ยที่แต่งตัวอย่างนั้นอ่ะนะคือผมว่ามันลงตัวมากคือตอนแรกๆผมก็เฉยๆนะคือตอนสร้างตัวละครเนี่ยผมก็อะไรฟรีๆกูก็จับยัดๆไปแหละไม่ได้คิดอะไรมากนะแต่พอผมนึกถึงว่าแบบไอ้เหี้ยวันนี้เนี่ยกูต้องมานั่งเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวแม่งแล้วนะอะไรเงี้ยผมรู้สึกใจหายว่ะคือทั้งผมทั้งน้องๆเนี่ยก็น่าจะชินกับสไตล์การแต่งตัวแบบนั้นของตัวละครผมไปแล้วนะและจริงเนี่ยผมก็ไม่ได้ไม่พอใจอะไรกับการแต่งตัวแบบเก่าผมนะครับผมคือจริงๆไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้แหละแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆนะครับปีใหม่แล้วนะครับเราก็เลยเพิ่ม drip ให้พี่แกไปหน่อยแล้วกันผมก็เลยคิดว่าแบบกูจะเพิ่มอะไรเข้าไปยังไงให้มันยังคงความเป็น character เดิมมันอยู่คือชุดอะมันควรจะต้องเป็นชุดนี้กางเกงแม่งต้องเป็นแบบนี้ทรงผมมันต้องเป็นอย่างนี้ทรงหัวก็ต้องเหลี่ยมอย่างนี้ก็เลยได้ออกมาแบบนี้นี่แหละนะครับก็ มีเพิ่มแค่ accessory บางตัวเท่านั้นเองซึ่งมันบางตัวจริงๆเนี่ยกูใส่ไปแค่3ชิ้นเท่านั้นเองชิบหาย Robux กูหมดแล้ว <laughs> ง่ายๆแหละกูไม่อยากให้มันเสีย character แบบเดิมไปเนี่ยมันก็ยังคงความเป็น character ตัวเดิมของมันอยู่นะและอีกประเด็นหนึ่งเลยนะฮะอันนี้ขำๆนะคือคนแม่งชอบแต่งตัวตามกูกันเยอะมากเลยเว้ยคือตอน stream เนี่ยแม่งมันวิ่งกันงงไปหมดเลยเด็กแม่งสับสนไงว่าเฮ้ยอันไหนลิกตัวจริงอันไหนตัวปลอมวะเนี่ยเพราะว่าตัวผมว่ามันแต่งตามง่ายเว้ยเพราะของมันฟรีหมดคราวนี้เด็กที่อยากเล่นกับผมเนี่ยแม่งก็งงเลยว่าไอ้เหี้ยกูต้องวิ่งตามใครวะเนี่ยก็ถ้าน้องๆแต่งตัวตามผมหรือว่าตั้งชื่อคล้ายๆผมเพราะว่าชอบผมอันนี้ผมไม่ติดใจอะไรนะผมเฉยๆนะครับผมโอเคด้วยนะครับผมว่าแบบเฮ้ยแม่งมันมีคนแต่งตัวตามกูด้วยแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มึงทำแบบนั้นเพื่อแอบอ้างเป็นกูจริงๆแล้วเนี่ยนะครับอันนี้กูเริ่มไม่โอเคแล้วนะคือจริงๆมันจะมีใครโอเควะบ้าเปล่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับขอพูดอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันรอบที่ล้านได้มั้งเนี่ยผมไม่เคยขอตัวละครไม่เคยขอ item ไม่เคยขอรหัสไม่เคย add เพื่อนใครนะครับไม่ว่าใครก็ตามนะและชื่อกูเนี่ยมีชื่อเดียวก็คือทิปซี่มี E 3ตัวเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นชื่อ display หรือว่าชื่อหลักก็ตามนะทิปซี่มี E มี 3 ตัวเท่านั้นไม่มี 4 ไม่มีขาดไม่มีเกินไม่มีตัวนั้นเล็กตัวนี้ใหญ่มันจะเหมือนกันหมดเลยทุกตัวเป็นตัวเล็กหมด รู้เรื่องใครที่แบบอะไรหลาย ๆ อย่างคล้ายผมนะครับ add ไปนะครับขอตัวขอ item ขอรหัสส้นตีนเนี่ยตัวปลอมนะฮะแต่ก็นะการเสริม drip ของผมในรอบนี้นะครับมันก็จะทำให้น้องๆแม่งแต่งตัวเป็นผมแม่งยากขึ้นกว่าแต่ก่อนอีกนะแม่เซ็งเลยดิอย่างเงี้ยใน stream ผมเนี่ยเหล่าตัวปลอมก็จะปั่นหัวเด็กไม่ได้แล้ววะดิผมชอบนะเวลาแบบเด็กในเซิร์ฟแม่งวิ่งตามตัวปลอมอ่ะผมว่าแม่งฮาดินะครับผมไอ้ตัวปลอมเนี่ยแม่งก็รู้งานกันซะด้วยนะฮะแม่งวิ่งพาไปนู่นพาไปนี่ปั่นชิบหาย คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็มาแค่เสริมหล่อพี่ลิกของเรานะครับผมแล้วก็มาบ่นนะก็หวังว่าน้องๆจะชอบ drip ของผมกันนะครับผมซึ่งกูแอบเสียดายมากเลยไอสัตว์ไอกระเป๋าเฮียเนี่ยกูอยากจะสะพายมันมากแต่มันสะพายไม่ได้นะครับประเด็นมันคือเด็กใน stream กูแม่งมันบอกว่า accessory ส่วนเดียวกันเนี่ยมันสามารถใส่ได้มากกว่า1ชิ้นไงไอ้เหี้ยกูก็จัดไป2ชิ้นเลยเนี่ยสรุปใส่ไม่ได้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันแล้วกันนะกับการแต่งตัวแบบนี้นะฮะจะเรียกว่าการแต่งตัวก็ไม่ได้นะครับมันคือ accessory เพิ่มเติมนะครับผมถึงแม้จะน้อยชิ้นนะแต่ผมรับประกันได้เลยว่าน่าจะตัดปัญหาตัวปลอมที่แต่งตัวเหมือนกูได้เยอะเลยนะตัวจริงมีแท่งทองนะฮะตัวปลอมไม่มีแท่งทองนะหลักๆเลยเนี่ยคือกูอยากมาหาอะไรสนุกสนุกทำเฉยๆนะครับกูรู้สึกว่ากูแม่งเบื่อตัวละครกูไงก็ไม่รู้กูอยากหาอะไรเติมแต่งให้มันหน่อยคือจะเปลี่ยนไปเลยก็เสียดายไงกูเลยเพิ่มแค่นี้พอคือในอนาคตเนี่ยนะครับเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการแต่งกายอีกก็ได้นะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าถ้าเปลี่ยนจริงๆเนี่ยผมก็จะพยายามหาเสื้อแบบเดิมกางเกงแบบเดิมหรือว่าทรงผมอะไรแบบเดิมให้มันแบบให้มันคง character แบบนี้ให้ แบบมันเป๊ะที่สุดอะเข้าใจไหมคือมันยังต้องได้สุดกว่านี้สิวะนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกูคิดได้แค่นี้นะครับก็เลยจัดแค่นี้ก่อนก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมอยากมาดูตัวผมแบบสดๆนะฮะก็เข้ามาดูได้ที่ stream เลยนะครับผมเรา stream ทุกวันเวลา2ทุ่มเป็นต้นไปนะครับก็อย่าลืมเข้ามาดูกันนะครับผมเรามาดูแท่งทองของผมไปพร้อมกันพูดอย่างนี้แล้วแม่งดูคิดดีไม่ได้ไงก็ไม่รู้เนาะเฮ้ยเชี่ยแม่งได้มีมเฉยเลย <laughs> กูไม่ได้ตั้งใจให้มันจะดูเป็นในแนวนั้นเลยเนี่ยกูแค่แบบชอบเฉยๆว่าโอ๊ยทองมันเท่ดีอะไรอย่างงี้กลายเป็นได้อีกคอนเทนต์หนึ่งซะงั้นนะครับผมก็เอาเป็นว่าไว้มาดูแท่งทองกันนะฮะโอเควันนี้ลาก่อนกูง่วงแย่แล้วนะฮะไปอ๋อ นี่คือกูทำได้แล้วจริงๆใช่ไหมเนี่ยอันนี้คือได้แล้วนะโอเคนะใส่2ชิ้นนะโอเคนะพี่นะ